บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง เช้านี้ก็ น้ำหมอกลง หนักเลยพี่น้องน้ำหมอก เช้านี้เขาก็อยู่นาพี่น้อง นอนนา นอนบรรยากาศอยู่เที่ยงพี่น้อง น้ำหมอกลงพี่น้อง เบอร์ เต็มไปด้วยหมอกเลยพี่น้อง เบอร์ไม้นี่ <coughs> หมอกลง เปียกไปเลยพี่น้อง เปียกไปเลย หมอกยามเช้าพี่น้อง เช้านี้ก็ตามเคยพี่น้องหดส่วนก้อนสิออกไป เฮ็ดภารกิจทางนอกพี่น้อง เฮามีการหดสวนแล้วก็ <coughs> เฮ็ดเวียก เล็กๆน้อยๆพี่น้อง มื้อเช้า ปรับดินพี่น้อง เมื่อวานก็เอาดินมา ปรับมือพี่น้อง บางๆพี่น้องย้ายไป เพราะว่าดินเก่ามัน ปลูกมาดนแล้วก็มัน มีการธาตุอาหารมันก็ เจือจางแน่พี่น้องก็เลยเอาดินจากข้างหน้าทางนี้พี่น้อง ดินทางนี้ ขุดสะขุมาทีละน้อยทีละน้อยพี่น้อง เราก็ปรับนามือพี่น้องปรับสวนในมือ ปรับมือ ปรับให้มันนำขึ้นมาฟังทางเฮาพี่น้องปรับให้มาตำทาง เพราะน้ำบานมันไหลพี่น้อง ไปอยู่ เช้านี้ก็ได้ยินเสียงนกเสียงไก่พี่น้องไก่ขัน แปลงผักเฮาก็เริ่มกู้พี่น้องเริ่มกู้เริ่ม ปรับเปลี่ยน การปลูกมือพี่น้อง ก็จะเป็นฤดูมือพี่น้องปรับเปลี่ยนการฤดูมือไป เป็นพวก ยามแล้งกับหน้าฝนพี่น้องเข้ามา โซนนี้ก็เป็นผักอีตู้พี่น้องงามๆเลยพี่น้องนะผักอีตู้เฮาขึ้นแบบ นั่นเลยบ่ได้รดน้ำเลยพี่น้องนะ บ่ได้รดน้ำเพราะว่ามันเกิดเบอร์เรื่องนะพี่น้อง เบอร์เรื่องก็เลยหยุดการรดน้ำเลยพี่น้อง แต่มันก็ฟื้นขึ้นมาพี่น้อง เบอร์เรื่องพี่น้องมันก็ฟื้นขึ้นมาพี่น้องถ้าเฮารดต่อไปมีจะตายกับตายพี่น้อง เฮาก็ฮู้เลยว่ามันเป็นหยังจังงั้นเบอร์เรื่องเฮาคือว่ามันเป็นเชื้อราพี่น้อง เชื้อราคือหยุดรดน้ำไปสักพักพี่น้อง ประมาณอาทิตย์ก็กลัวพี่น้องแต่ผักบ่ตายพี่น้องถ้าปลูกลงดิน เพราะว่ามันมีน้ำหมอกซอยพี่น้องบ่มีตาย ถ้าเกิดจากใบเหลืองเสาร์นี้ก็เฮ็ดภารกิจจะหดสวนก่อนพี่น้อง หดสวนแล้วก็เฮาสิมี กิจกรรมหยังยามช่วงสายๆก็ทับติดตามเบิ่งพี่น้องว่าจะไปเฮ็ดคลิป อยู่พุ่นละ เถียงนา พาม่วนเฮาพุ่นละ รอติดตามเบิ่งพี่น้อง ช่วงเช้าก็เฮ็ดสวนก่อนพี่น้องเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนหดน้ำหดผักแล้วก็ ขุดดินก่อนพี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศยามเช้าพี่น้องนี่นะครับ ทางครูก็เป็นแปลงผักเฮาพี่น้อง พาไปย่างเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้องเฮาสิหดสวนเบิ่งเดินนะพี่น้อง งั้นพี่น้องบ่จักนะพี่น้องหด ผักเฮาหลายน้อยส่ำใดก็เบิ่งเอาพี่น้องส่ำนั้น หด นี่ล่ะ จะเป็นพวกนี่ล่ะคือเก่านะผักกาดผัก กวางตุ้งพี่น้องกระเทียม หอมพี่น้องผักบุ้งพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นมันเกี๊ยวพี่น้องคูนะเป็นมันเกี๊ยว กำลัง ติดกำลังแตกยอดพี่น้อง บรรยากาศ นี่พี่น้อง อากาศ เป็นผักเนาะ งามเลยพี่น้อง งามเลย เอาไว้พบพอช่วงสายๆพี่น้อง อีกคืนหนึ่งพี่น้อง พอสายๆอีกคืนหนึ่ง
โอ้จับข้าวนะครับ
ข้าว
ไปเขาไปจับไหม
ข้าว
เยี่ยมมาแล้ว พักใจว่า ลุกมาเลยมานี่ พี่มาทางนี้ จับเลย โอ้ยเออเดี๋ยว
ครับ
จับเลยครับจับเลยจับ
<laughs>
5,280 เป็ดมาเนี่ย เดี๋ยวพอเดินตายไปแล้วสองตัว โอ้ย หัวหน้าซื้อว่าเลี้ยงเลย ซื้อมาแล้ว
ไก่เพิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ขายเป็นบ่ไก่นี่ ไก่ตั้งมาสั่งเลย โอ้ เอาฉีกแล้วฉีก เอาไว้เลย เออ ไปลาบพี่น้อง ลาบหน้าบ้าน ลาบหน้าบ้านกับผักนำพี่น้อง ผัก นี่นะ ผักมันก็บ่ได้นะ กิโล 2 โลเป๊ะเลย พอดีเลย โอเคแล้ว 2 โลพี่น้อง 2 โลเป๊ะ แล้วก็พอกันที่มาเบิ่งนำพ่อพี่น้อง อยาก ว่าพี่น้อง นี่ก็คนเฮา จักหน่อยจะมาเผาแล้วบ้าน เผา ติดตามชมพี่น้อง 5 นาที ผู้สังหารพี่น้องผู้สังหารเฮา ผู้สังหาร งาน บรรยากาศ นายามแลงพี่น้องนา ของเชฟนาสามเขย สังหาร ไม้พี่น้อง เมื่อคืนนี่นอนอยู่นี่ งาม มื้อใดคิดอยากนอนก็นอนติ สมัยไปใช้สมัยนะ
ไหวเรือนจำหรือ
เอา ทันทีไปฮ่องกง ทันทีไปไวไปว่าแท้
ขาอยู่บ่
โอ้ งานใส่ผ้าซะ โอ้ทาบี้แล้วบ้านนี่เตรียมไว้เตรียมไว้เอาเกลือมา
เราไปตามสูตรนี้
เตรียมเกลือมาบ้านนี่
ตัวเป็ด
สูตรนี่ เตรียมมาตายัดเตรียมมา ทาบี เอาตัดฮอต ตัดฮอตผาโตก เชฟนาสามเคยนะ อ๋อ
มันฟื้นสิ
ฮะ
มันค้างอยู่สิ
ตอนนี้ฟื้นพี่น้อง เสียบหอ อาวุธ มาเฮอนะ จัดการเลยเด้อเชฟ ลงมือเฮ็ดทุกอย่างเลยทั้งต้มทั้งลาบทั้งซอย ทั้งปรุงเลยนะ จัดการเองรถ เตือนเตมูไปซีมอย่างเดียวป่ะเนี่ย อ๋อแลดีขนาดเลยว่ะ น้องกันนะ เชฟ ถ้าหาได้นิ่งๆบ่ได้ละ ใครอยู่ ถ้าได้รัวละ บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ได้เปลี่ยนมือเลยนะ ถ้าเมาเนี่ยยันได้เปลี่ยนมือลาบนะก็สิเป็นอัน เชฟอันหอปูตานี่พี่น้อง <laughs> นุ่นหอ เปลี่ยนเฮาเชฟนุ่นหอทำงานเลยพี่น้อง อันนี้เชฟ หยังเชฟสามเขยเชฟหน้าสามเขย
งัดเลย
เชฟหน้าสามเขยลาบเป็ด กับปอมโตเนี่ยเพิ่นผู้อันหยังสนับสนุน <laughs> สนับสนุนรายการพี่น้อง มาแล้วบ่
นี่
บ่แม่นเนาะ อ๋อ ถ้ามาหาเบิ่งเชฟอีกทีหนึ่งพี่น้องจะมาเบิ่งขั้นตอน อีกทีหนึ่งพี่น้องให้เชฟหน้าสามเคยเพิ่น ทำงานเรียบร้อยก่อน โอ้เป็นแต่เสียบเท่าปะ อย่างครับเมนูพิเศษบ่เฮานี่
หอยหมกโบราณเนาะ
มุงโบราณเนาะ
สุดยอดอาหารเลย
เมนูโบราณดีเนาะ พี่น้องเมนูโบราณพี่น้อง
ไปตู้นี่เด้อ
โอ้บ่ได้กินอีตู้มาเฮานี่เนาะ
บอกเอามาปลูกมาปลูกอยู่
เนี่ยผมมาแล้วบอกอีตู้ลาวอยู่นี่นะเราปลูกส่งตายบ่เยี่ยมบ่อยู่นี่
เยี่ยมหมดแล้ว
เนาะ
กูเห็นมันอยู่ข้างทางมึงอยู่ข้างทาง
เนาะ เอาสิเป็นเครื่องต้มพี่น้องตัวนี้เป็นต้มกระดูกมัน ต้ม เอาสิเอา อันนี้พี่น้องน้ำเลือดนะต้มโบราณพี่น้องสูตรโบราณเก่าเลยพี่น้อง สูตรโบราณ
โอ้โห
เอามันยังบุสุกบ่
โอ้ยมันสูง
อันนี้เป็นมกไข่พี่น้องมกไข่หลังมันไข่ปิดไข่ เป็นเครื่องต้มพี่น้อง กับทีมงานเนี่ยแหละ กับเชฟหลายๆเชฟพี่น้องรวมกันนี่ พี่น้อง มกไข่พี่น้อง ต้มเป็ดพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องกับนี่แหละทีมงานนี่แหละ ทีมงานแล้วก็ผู้หนังซ่านแล้วก็สางยังพี่น้อง
บอกว่าเอารถ
สางซัก
ไปหารถที่บ้านในพออีงอน คนนี้ยืมรถในห้างแล้วไป หาหมอ
จังมา ถ้าเสียบอีกผู้หนึ่งยังไปไงอันยังไปให้นมลูกอยู่พี่น้องเสียบผู้หนึ่งก็ได้ ถ้าได้มา ถ้ามือหลับ เสียบโป้ง
ย่างไปของเขาเนี่ย
เสียบ คลิปนี้มี3เชฟพี่น้อง อันนี้เชฟโป้งพี่น้อง
ต้องไปนับคนเลยวะ
ผักเป็ดพี่น้อง
กูเงินที่ต้นเรา
สไตล์โบราณพี่น้องคนบ่มีเขี้ยวพี่น้อง มีเขี้ยว
เรา
รับบ่มีเขี้ยว
เราไปนำแล้ว
คนบ่มีเขี้ยว เอาอย่างนะที่หัวทาบีพี่น้อง ประกาศสิ
ไปเรื่องตัวแรง
เอาขึ้นไว้รถ
ไปถ่ายคลิปอยู่ผมอยู่ห้วยถึงห้วยวะ
น้ำซุปพี่น้องเอาน้ำซุปลวนพี่น้อง เนื้อที่เราฝักละเอียดเลย แต่เป็นสไตล์โบราณพี่น้อง ใส่เลือดเอาขันแล้วบ่เลือดนะ
บ่ อยู่ห้วย
เราก็ใส่เต้าฟืนพี่น้องใจเย็นเต้าฟืน ต้องการรอคอยเนี่ย เสียบโป้งเห็ดแล้วก็มีเซฟนูนหอแล้วก็เซฟนาสามเขยพี่น้องคลิปนี้มีสามเซฟ ร่วมมือร่วมใจกันครับ พี่บ้าทำทาง <laughs> กำลังบุกนี่ <laughs> อันนี้คือเซฟ อะไรยัง เซฟนาสามเขยแล้วก็เซฟอะไรยัง นูนหอพี่น้อง เซฟนูนหอ
เดี๋ยวกินได้เป็นเสียบเลยเดี๋ยวกินได้
สามเซฟแล้วก็เซฟนาโป้งแล้วก็
ไม่ได้กินเป็น
เป็นเซฟก็เป็นเซฟมุก พี่สั่งเลยนะมุก
มึงใช่อันสองอันมันก็บ่ดีแล้ว
โบสุก
ไปมึงบ่ฆ่าให้กูจะเกี่ยวมันแตกแล้วสิ
นะ โอ้ยเฮ็ดซะบ่ให้มันแตกมึง
วุ่นวายจังหน่อยพี่น้องความเพื่อความกับเพียงนาพาเพลินเฮาพี่น้อง พี่น้อง สูตรคันเลือดพี่น้อง เอาเบ้าอย่างนะ
เบิกสักคือ
บ่ตะไคร้พี่น้อง เฮาสิลาบเลือดพี่น้อง ลาบผงเลือดพี่น้อง แต่ว่าเนื้อนี่สุกพี่น้อง นี่คือการคั้นลาบโบราณพี่น้อง คั้นเลือด โบราณ ถ้าเลือดบ่พอก็เอาเลือดพอวะ
เอาเหลือกูนี่
เลือดสิทนเนื้อบัวานวะนี่โอ้ย เดี๋ยวคนเพนบ่มีวะนี่
เหลือกูมันเข้ม เหลือกูเข้มหมดเหลือมึง
เลือดเรื่อง เลือดเรื่อง
เดี๋ยวพี่
เลือดเรื่องวะ
เอ็นบ่มึง
เลือดเรื่องวะทุกคนอยู่นี่นะ
กูมันเหลือจ้างจ้าง
มี มีแต่บ่เลือดเรื่องวะ พี่น้องเว้าดูหัวหมอนพี่น้องวุ่นวายนี่จักหน่อย กับบรรยากาศแบบนี้แหละ บ้านนอกบ้านนาเฮา เนาะสักเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮาเว้าหมูหัวหมอนกัน เว้ายอกกันไปกันมา ครับ นี่คือคุณเพนพี่น้องแล้วก็โปรโมเตอร์เยอะแล้วก็ เซฟอันนุอันนั้นเซฟนาสามเคยแล้วก็เซฟนูนแดงอันนั้นเซฟหอปูตาแล้วก็อัน นี้อันอย่างนี้นะ <laughs> อันอย่างนั้นอันนั้นอยู่เปลี่ยนนะอายุเปลี่ยนเนี่ยซักอันอย่างนี้สายาอย่างนั้นนะ เนี่ย
เพื่อนนอนกิน
เออ เบาโนโหมอนกันไว้พี่น้อง เพื่อเพราะว่ามันเขาเป็นเพียงนาพาม้วนและพาเพลินพี่น้อง
เย็นเยือกแล้ว
แล้วก็
มี
ได้ลูกผมเลย
มีแต่วัยรุ่น
ไม่ได้ไปลุ้นนี่
ว่าไป
นี่อันนี้คือโคลักตั้งไว้พี่น้องเสียบโคลักตั้งไว้นี่ นี่แหละเสียบโคลักตั้งไว้
มาเลยมาเลยกินลาบเป็ดได้บุรีเด้อ
นะ เอิ้นเพิ่นมากินลาบเป็ดแน่
เอาเบิด
มากอกคือบ่ตำหุ้งแน่แผนคือยังมักตำหุ้งอยู่
อ๋อเปิดผ้าเบียบาทเนี่ยมันไม่ครัวเขาหรือเปล่าใช่ครับนิ่งนะในห้าง
บ่ ถ่ายดูแล้วถ่ายแล้วนี่นะ ถ่ายไปแล้ว ถ้าเบิ่งเอารถเนี่ย
หมอเลย มันมี ไหวแล้วเฮ็ดเอาเลย
ถ้าเบิ่ง
นี่นา
ตอนกินพี่น้องบ้านนี่
ไม่ใช่
ต้องเบิ่งขั้นตอนนั้น
บัตรสิกินนึงเอามาทามันให้ ใส่เราก็ข้างทางก่อนกูเหมือนเอามา
แซ่บพี่น้อง
กูนอน
ซีมน้ำ ใส่หมูแดงพี่น้อง ส้มหมูแดงพี่น้องคักๆมาพี่น้องมา บรรยากาศกะนี่แหละเตาฟืนนี่แหละขาดซิกจังน้อยพี่น้อง มากินนำกันนะพี่น้องนะคลิปนี้ก็วุ่นวายนะจังน้อยพี่น้อง บรรยากาศ เสือผักแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่เลือด โอ้ยอย่างนี้ โอ้โห บรรยากาศพี่น้อง เสียโป่ง
มะนาวมีวะนี่
บ่ลาโบราณยังวะ
โบราณก็ใส่กันแล้วมะนาวใส่น้อยให้มัน
โบราณ จะมากอกอยู่บ่
ใช่แล้วมากอกทำกอกกันเลย
แผนไปเอาไปแผนไป
ไปเอาช้างสิกินสู่จังหวะ มา
มากอกบ่
บ่เอาดอกนี่เลยมักนาว กินแล้ว
ป่านนี้เว้า
แบ่งกันมาต้มมา
ท่านเว้าตะกี้
มาแบ่ง
บรรยากาศพี่น้อง
เจ้าคนโทรมาแล้ว
เลือด สุดยอดพี่น้อง ปาดว่า บ้า
บางชื่อผู้ใดชื่อสาวผู้ ฮะ พอดองชื่อว่าหยัง นั่นล่ะ
กับทีมงานพี่น้องคลิปนี้ ผักเฮาก็มีผักกาด
ใบ ผู้ใหญ่ใบ บ้านนี้ก็บุญอีกผู้นึง
บุญอีกคนนึง
บุญละรับตาขยิบขยิบเลย
น้องมาบ้านนี้ บรรยากาศคลิปนี้วุ่นวายเล็กน้อยพี่น้อง ลาบเป็ดไป นานๆ ได้กิน มา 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 ไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้า ฮะ ถ่ายอยู่
ผู้ใดสิจำแก้วนะ จำแก้วบ้อง
กูแขน
บ่ บ่ เจ้าพ่อนุ่นหอพี่น้อง นุ่นหอ หอเจ้าปู่ มาแต่กรุงเทพฯ มา แหวนหนึ่งก็บ่ยอมถอดพี่น้อง ยันเสีย ยันหมู่ยืมเสื้อนะ ซื้อมาแพงอยู่นะ 199
หมกไก่โบราณนะ
เสือ หมกไก่ เสือ หมกไก่โบราณนะ
หมกครับ
เออ
เครื่องในสิ
ปาด เอา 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 ดึง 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 ดึงไหม ดึง เอา ดึง
ดึงอีก เพิ่นสิกินนะ เจ้าของกิน เพิ่นสิกินนะ
ดึง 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 โอ้ย
มึงบ่คิดมือกู
เอา กินนำกัน
ถ่ายแน่ทางข้าง
เหรอ
ทางข้างนั่นล่ะนี่ นี่ทางข้างมึงนี่
เออ เนี่ย
โอ้ บ่ได้ บ่ได้
จักเอา จักเอา เป็ดตัวนี้